สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ ลูกหมูสามตัว ปะทะ หมากับเงา ในดินแดนอันไกลโพ้น มีหมู่บ้านเล็กๆ มีลูกหมูสามตัวและหมาตัวหนึ่ง ลูกหมูตัวแรกชื่อนำ เป็นหมูที่ขยันขันแข็งและฉลาด มันสร้างบ้านจากอิฐแข็งแรงเพื่อปกป้องตัวเองจากหมาป่าใหญ่ ลูกหมูตัวที่สองชื่อนอม เป็นหมูที่เกียจคร้านและไม่เอาไหน มันสร้างบ้านจากไม้ที่เปราะบาง ลูกหมูตัวที่สามชื่อนิม เป็นหมูที่โง่เขลาและดื้อรั้น มันสร้างบ้านจากฟางที่เปราะบางยิ่งกว่า ในขณะเดียวกัน หมาตัวหนึ่งชื่อบรูโน่ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น บรูโน่เป็นหมาที่ฉลาดและเจ้าเล่ห์ มันชอบเล่นกลและหลอกลวงผู้อื่น วันหนึ่ง หมาป่าตัวใหญ่มาเยือนหมู่บ้านและต้องการกินลูกหมู ลูกหมูตัวแรกและตัวที่สองวิ่งเข้าไปในบ้านของตน แต่ลูกหมูตัวที่สามวิ่งหนีไปซ่อนในป่า หมาป่าพยายามเป่าบ้านของลูกหมูตัวแรกและตัวที่สอง แต่บ้านของพวกมันแข็งแรงเกินกว่าจะเป่าพังได้ หมาป่าจึงหันไปหาบรูโน่และขอความช่วยเหลือ บรูโน่บอกหมาป่าว่ามันมีแผน บรูโน่แสร้งทำเป็นว่าจะช่วยหมาป่า แต่จริงๆ แล้วมันวางแผนที่จะหลอกลวงหมาป่า บรูโน่พาหมาป่าไปที่แม่น้ำและบอกให้หมาป่าว่ามีลูกหมูตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำ หมาป่าดีใจมากและกระโดดลงไปในแม่น้ำทันที แต่เมื่อหมาป่ากระโดดลงไปในน้ำ มันก็จมน้ำตาย เพราะบรูโน่ได้หลอกลวงหมาป่าว่ามีลูกหมูอยู่ในแม่น้ำ ทั้งที่จริงๆ แล้วไม่มี ลูกหมูตัวแรกและตัวที่สองดีใจมากที่หมาป่าตายแล้ว พวกมันขอบคุณบรูโน่ที่ช่วยชีวิตพวกมัน ส่วนลูกหมูตัวที่สามที่วิ่งหนีไปซ่อนในป่า ก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าว่าการขี้เกียจและดื้อรั้นจะนำมาซึ่งหายนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันขันแข็งและฉลาดจะนำมาซึ่งความสำเร็จ และอย่าหลงเชื่อคำพูดของคนอื่นโดยง่าย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ